ลืมเปิดไฟ เปิดได้ไหม โหแมวแสบตา แมวแสบตา แมวแสบตา อ้อนเบอร์สิบเลย ขึ้นมานอนแล้วก็มาเลียมือเมื่อกี้ ไหนเลียใหม่ดิ เลียใหม่ได้ไหม เลียใหม่ได้ไหม โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ พอถ่ายคลิปให้โชว์แล้วไม่โชว์ โอ้ยอ้อนเบอร์สิบเลย อืม ส่องกันหน่อยเนาะ มองไม่ค่อยชัดเลยเนาะ เปิดไฟเดี๋ยวแมวแสบตาเนาะ เปิดไฟเดี๋ยวแมวแสบตาใช่ไหม อืม ไม่ได้เปิดไฟเนาะเมื่อกี้ ไม่คิดว่าแมวจะขึ้นมาอ้อนเบอร์สิบขนาดนี้ ฮะ ไหนโชว์ใหม่โชว์ใหม่ โชว์ให้เพื่อนเขาดูหน่อยเร็ว เมื่อกี้ทำไง ขึ้นมานอน นั่งก่อน แล้วก็เลียมือ ใครอ้อนเมื่อกี้ ใครอ้อนเบอร์สิบเมื่อกี้ นะ ใคร ใคร ใครตะกี้ อุ้ยใครแหวง มานอนแต่งตัวรออยู่ตั้งนาน ไม่เข้ามา ก็เลยออกไป พอเดินเข้ามาเรียก รีบวิ่งตามเข้ามาเลย แล้วก็ขึ้นมานอนบนตัว แล้วก็เลียมือ อืม เบอร์สิบเลยวันนี้ เบอร์สิบเลยวันนี้ เขาทิ้งไป พาแม่ไปหาหมอ หมอนัด ไม่มีใครอยู่ โอ้ยแมวเหงาเหรอ กลับมาอ้อนเบอร์สิบเหรอ หืม อืม หลับแล้วเหรอ หลับแล้ว ต้องนอนบนคนด้วย หืม ถึงจะหลับเหรอ ตาลุกลาว ตาลุกลาว ได้ยินเสียงเขา ตาลุกลาว อ่ะ อ่ะ อืม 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 อะไรนี่ อะไรนี่ พุงใครนี่ อ่อนเบอร์สิบเว้ย นอนเลย อยากรู้ลาว อยากรู้ลาว สนใจลาว สนใจลาว อยากออกก็ไม่ให้ออก ก็เลยมานอนแต่งตัวอยู่ตะกี้ พอคนไม่เข้ามาก็เลยออกไปลาว พอคนเรียกก็เลยมา พอคนนอนก็มานอน ใช่ไหม ไข่อ้อน น้องชี นอนเลยนอน บ๊ายบาย กลด้วย